สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้ทุกคนคะวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะ แม่ปูจะ ขุด ถอน ราชินีพันดอกของแม่ปูนะคะออกมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า เขาจริงๆยอดเขาสุดแล้วนะ สุดแล้วก็ ควรถึงเวลาที่เราจะต้อง คือถอนออกมาเปลี่ยนกระถางเนาะทุกคน นี่ทุกคนฝั่งนี้ ยอดสุดจนออกดอกไปแล้วนะคะทุกคน ออกเป็นฝักด้วยนะ แต่ว่าฝักเขาก็ร่วงแล้วเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบ ด้วยอาหารอะไรอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะ ถอนออกมาเปลี่ยน เวลาแม่ปูถอนแม่ปูจะคงไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ จะถอนออกมาแล้วก็ ไปล้างแล้วค่อยให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าแม่ปูก็ไม่ได้เอาขากล้องมาเหมือนเดิมลืมอีกแล้วค่ะทุกคนเนาะ นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ทุกคนถอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดประมาณ 20 กว่าต้นนะทุกคน ก็คือรอด 80% นะ ก็ รากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะทุกคน ดินแน่นมาก ดินแน่นแล้วเราก็ฝังลึกค่ะทุกคน เนี่ยอันเนี้ยฝังลึก ดูเนี่ยลึกมาก พอฝังลึก ดินแน่นรากเลยไม่สวยนะทุกคน เดี๋ยวแม่ปุ๊จะปรุงดินใหม่นะ ให้ดินเขาโปร่งๆ แล้วก็ ค่อยเลี้ยงรากใหม่เนาะ ก็แม่ปุ๊จะไม่ล้างดินออกนะคะ ก็จะลงปลูกแบบนี้เลยเนาะ รออีกสัก 3 เดือนแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะทุกคนว่า รากเขาจะสวยไหมนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางกันเลยจ้ะ นี่นะทุกคน ราชินีพันดอกเรานะ ก็ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้ว ก็มีทุกคนอันนี้สองต้น คือเป็นต้นมาแล้วก็มีกิ่งสองกิ่งเนี่ยนะคะ นี่ก็เหมือนกันสองต้นเหมือนกัน มีต้นแล้วก็มีกิ่ง นะคะ ก็ ต้นเล็กๆก็ประมาณ10นะคะ ต้นเท่าที่แม่ปูให้ดูเมื่อกี้ ส่วนต้นใหญ่ก็ มีหลายต้นเหมือนกัน เป็น10เหมือนกันนะคะ ต้นใหญ่สุดก็พวกนี้ กลุ่มนี้นะคะใหญ่ ใหญ่มากค่ะทุกคน อันนี้คือต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่ก็จะเป็นแทบจะทรงพุ่มเลยเนาะ ก็ เราจะยังไม่รดน้ำนะทุกคน เพราะว่าดินก็ชื้นอยู่แล้วเนาะ เราก็จะปล่อยให้รับน้ำฝนธรรมชาตินะทุกคน เพราะช่วงนี้ฝนตกหนัก แม่ปูก็จะปล่อยไว้ก่อนจะยังไม่รดเนาะ เดี๋ยวมันจะแฉะเกินไปนะคะ ต้นเล็กๆก็ มีทั้งออกรากแล้วกับ ไม่ออกก็มีไม่เยอะค่ะทุกคนเนี่ย พวกที่ไม่มีใบก็คือไม่ออกรากนะทุกคน แล้วเราจะเลี้ยงให้รากเขาเดินแล้วค่อยมาแต่งรากอีกทีหรือว่ายังไงก็อนาคตนะคะทุกคน เติมนิดนึงอันนี้เป็น ไม้ที่บ้านนะคะ ก็ เอามาเปลี่ยนกระถาง อ้วนๆนะทุกคน แยกจากถาดแล้วนะคะ มาใส่กระถางเนาะ